หมอกฤษณ์นี่เป็นหมอดู100 ล้าน
อุ้ย
หรือพันล้านก็ไม่รู้นะ
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้คนรวยอะไรแล้วก็แบบไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรครับ
อืม แต่คนภายนอกเขาก็รวยแหละ
ก็ คือว่าก็
อืม
ชีวิตกอกแกกไปวันๆแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างครับ
อืม ครับ
จริงๆแล้วผมพูดตรงๆไหมครับ
ตรงๆเลยครับ
รายได้จากการเป็นหมอดูของผมเนี่ยนะ
ฮะ
ผมพูดตรงๆเลยนะฮะ ผมว่าเดือนหนึ่งน่าจะ 3-4 หมื่นสูงสุดเพราะงั้นถ้าบอกเป็นหมอดูโอ้ยแบบถ้างั้นผมคงเลี้ยงแบบตัวเองไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันก็
แบบว่า
ลำบาก
ถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามีความแม่นยำ
ครับ
อย่างแม่นยำพอสมควรเลย
ก็จริงๆแล้วแม่นยำมันอยู่ที่ตัวตำราแล้วเรา
อืม
ศึกษาเราทำนายตรงตามตำราหรือเปล่าถ้าทำนายตรงตามตำรามันจะถูกประมาณ
อืม
70% เป็นอย่างน้อย
70ก็เยอะแล้วนะฮะเกินครึ่ง
เยอะครับ เยอะครับสถิติตัวเองที่เคยถ่ายแบบที่เคย ทายมานะฮะ
ครับ
อยู่ประมาณ 80% ทำนายในวงการมันนับพันเรื่อง เพราะฉะนั้น
คนดัง ผู้นำประเทศ
คนดังผู้นำประเทศผู้นำโลกทายทุกอย่างที่เขาถามแล้วเราก็ตอบ
อ่า
แต่ตอนสมัยเด็กเนี่ยเขาถามบางทีเขาไม่มีดีเทลอะไรให้เรา
อืม
แต่เราก็พยายามอยากจะทาย
มาให้เราดูดวงมากับตัวเลยหรือว่าโทรศัพท์
ไม่ครับคือบางทีสื่อเขาถามถึงคนนี้บางทีข้อมูลวันเดือนปีเกิดเขาให้เราผิด ก็มี
อ๋อเหรอฮะอืมอืม
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เป็นส่วนที่เราที่ทำให้เราทายผิดแต่
ที่ทำนายผิด
อย่างที่บอกครับผมเองต้องยอมรับว่าเราทายผิด แต่ที่ผิดเนี่ยคุณลองไปนับดูนะไม่ถึง50เรื่อง ไม่ถึงจากการทำนายทั้งสิ้น 1,130 เรื่อง
จำได้หมดเลยอะ
จำได้ครับเพราะผมนั่งนับตลอดผมมีจุดว่าอันนี้ทายอะไรออกอะไรเรื่องอะไร
อืม ครับ
แต่เวลาคนว่าก็ว่าผมมั่วผมทายผิดเรื่องนี้ก็ผมยอมรับทายผิดก็ผมจะทำไงอ่ะก็ผมไม่สามารถทายได้